สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมก็นำบิวของลูกซอง Executor มาฝากกับทุกคนนะครับ ที่ผมทำไว้ของคลิปที่แล้วก็คือผมยังสร้างลูกซองไม่เสร็จนะครับ แต่ตอนนี้ผมสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้เป็นบิวที่สามารถเล่นกับ Gley แล้วก็เล่นกับตัวธรรมดาได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดและดึงประสิทธิภาพของลูกซองได้ดีที่สุดก็คือต้องเล่นกับ Gley นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมบิวกันเลยดีกว่านะครับ ในสำหรับของปืน Executor นะครับ ปืน Executor นี้เป็นปืนที่น่าสนใจกระบอกหนึ่งเลยนะครับ เป็นปืนที่ทำให้เรานี้สามารถ Critical Hit Rate ขึ้นไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ทั้งๆที่เราแบบ ไม่ได้ใส่การ์ดบวก Crit Rate เลยนะครับ เป็นปืนที่เหมาะกับการเล่นกับตัวธรรมดานะครับ อย่างเช่นพวก Gley นะครับ พวก Warby Enzo นะครับ หรือ Descendant ตัวอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่า ตัว Unique Ability ของปืน Executor นี้จะทำให้ Critical Hit Rate ของเราเนี่ย ขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในส่วนของตัว Executor นะครับ ตัว Unique Ability นี้ก็จะมีทั้งหมด สาม stack นะครับ ตัว Effect ของปืนจะอยู่ที่ ห้า วินาทีนะครับ ถ้าเรายิง ศัตรูแล้วตัวกระสุนลูกซองที่มันกระจายออกไปอ่ะฮิตศัตรูทั้งหมดเลยเราก็จะได้ หนึ่ง stack นะครับ ส่วนแต่ละ stack นี้ก็จะเพิ่มตัว Critical Hit Rate แล้วก็ Critical Hit Damage ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะบวก ในส่วนของ Fire Rate ของเราด้วยนะครับ แล้วก็จะมี Weak Point Damage ด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัว skill ของปืนก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยติดไฟฟ้าช็อตนะครับ ทั้งหมด สี่ วินะฮะ แล้วก็จะลดตัว defense ลงด้วย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน substat ที่ทุกคนจะต้องหานะครับ หลักๆก็จะมี Firearm Attack นะครับ มี Weak Point Damage นะครับ กระบอกนี้ และ Critical Hit Damage ส่วนสุดท้ายคือ Damage Bonus Damage วี เอส Colossus นะครับ ก็จะมี สี่ ตัวหลักๆ นะฮะ ในส่วนการเจาะช่องของ Crystallization นะครับ ผมก็จะมี R หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็มี M ทั้งหมด สี่ อันนะครับ แล้วก็มีสามเหลี่ยมทั้งหมด สาม อัน แล้วก็ดาวกระจายนะครับ หนึ่ง อัน ส่วนช่องสุดท้ายนี้ผมจะเว้นไว้นะครับ เพื่อผมจะสำหรับเอาไปสำหรับในการสลับธาตุนะครับ แต่เวลาไปยิงบอสแต่ละตัวนี้ผมก็จะสลับธาตุเอานะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นบิวสำหรับ Gley นะครับ Gley นี้ผมจะไม่ได้ใส่เพิ่มกระสุนนะครับ ถ้าเป็นบิวสำหรับ เล่นกับตัวอื่นที่ไม่ใช่ Gley นะครับ ผมก็จะมีเพิ่มกระสุนด้วย หนึ่ง อันนะครับ อันนี้ก็จะมี Shell Up Shell Up นี่คือ เวลาเรายิงลูกซองออกไปอ่ะ มันจะเพิ่มจำนวนของกระสุนที่กระจายออกไปนะครับ ไม่ได้เพิ่มจำนวนกระสุนของ magazine นะฮะ ในส่วนในส่วนของ Shell Up แล้วก็จะมีพวก Firearm Attack นะครับ ปกติมี Weak Point หนึ่งใบนะครับ แล้วก็มี Critical ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ หลักๆเลย แล้วก็จะมีธาตุแถมมาด้วย และสุดท้ายการ์ดทองก็คือ Real Life Fighter นะครับ แล้วก็มี Fire Rate ด้วย หนึ่งใบนะฮะ ในส่วนของ Real Life Fighter นะครับ ผมใช้เพราะว่าเป็นการที่ boost damage ของปืนลูกซองเราได้เยอะมากนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบ Real Life Fighter เพราะว่าเวลาเรายิง ยิงไปเรื่อยๆ แล้วกระสุนมันลั่นเร็วขึ้นเรื่อยๆ เป้าเราก็จะบานขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่ชอบผมแนะนำให้ใส่ตัว Special Sight แทนนะครับสำหรับการ์ดใบสีทองนะฮะ แต่คุณก็จะเสีย damage ไปเยอะค่อนข้างพอสมควรนะครับ ปืนกระบอกนี้ ปืน Executor กระบอกนี้ เป็นปืนที่ไว้ใช้สำหรับ burst boss ช่วงที่บอสล้มนะครับ ให้หยิบปืนกระบอกนี้มายิงเลยนะฮะ จะไม่ได้ใช้เป็น damage หลักซะเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับปืนของ Executor ของ Gley นะฮะ อันนี้ผมยังขาดฟอร์มาอีกสองอันนะครับ ในส่วนการเจาะช่องของ Crystallization ของ Build General นะครับ ก็คือ Build ที่เอาไปเล่นกับตัว Descendant ตัวอื่นที่ไม่ใช่ Gley นะครับ ก็จะมีทั้งหมด R หนึ่ง อันนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็มี M สี่ อันนะครับ แล้วก็มีสามเหลี่ยม สอง อัน แล้วก็มีดาวกระจาย หนึ่ง อัน ส่วนสุดท้ายคือ C นะครับ ตัว C หนึ่ง อันนะฮะ ส่วนนี้จะเป็น Build General Use นะครับ ก็คือสามารถใช้ได้ทุกตัว Descendant นะครับ ก็จะเอาออก หนึ่ง ใบคือ Focus Fire นะครับ แล้วก็ใส่ตัวเพิ่มกระสุนขึ้นมา หนึ่ง ใบแทนนะครับ แล้วก็จะยังคงเล่นธาตุเหมือนเดิมนะครับสำหรับบิวนี้ แต่เราจะต้องเปลี่ยน Cauterization หนึ่ง อันนะครับ เป็นวงกลมนะฮะ ในส่วนของ Build General Use นะครับ เราจะมีกระสุนทั้งหมด สิบ นัดนะครับ ในแมกกาซีนเดียวนะฮะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง Gley กันบ้างดีกว่านะครับ อาวุธลูกซอง Executor นี้ผมจะเน้นใช้กับ Gley นะครับ ผมจะไม่ค่อยเน้นใช้กับตัว Descendant ตัวอื่นนะครับ หลักๆเลยของ Gley นะครับ ผมจะใช้ตัว Greg Reverse Fade ในการทำ damage นะครับ ส่วนอันนี้ผมจะใช้กับเฉพาะบอสบางตัวเท่านั้นนะครับ ตัวที่จะต้องยิงเสาที่อยู่ข้างหลังนะครับ ให้แตกนะฮะ อย่างเช่น Executioner นะครับ ตัวแรก ตัวที่สองก็ Dead Blind นะครับ ตัวที่สาม Pyromaniac ตัวที่สี่ Swarm Walker ตัวที่ห้า Frost Walker น่าจะมีแค่นี้นะฮะ น่าจะผมก็ลืมและมีตัวอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดเล่น Gley ปืน Greg Reverse Fade นะครับ และปืน Executor นะครับ จะไม่สามารถใช้ Predator Instinct ได้นะครับ เพราะว่าเป็นปืน Semi Auto นะครับ คือปืนยิงทีละนัดกับปืน Burst นะครับ จะไม่สามารถใช้ Predator Instinct ได้นะครับ ในส่วนของความสามารถของ Predator Instinct ก็คือ เวลาเรากดยิงค้างไว้นะครับ คือปืน automatic นะฮะ มันจะคูณ Firearm Attack ของเราขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของ Predator Instinct แต่ว่าไม่สามารถใช้กับปืน Burst และปืน Semi Auto ได้นะครับ ให้เปลี่ยนมาใช้ Massive Sanguification แทนนะครับ อันนี้จะเป็นการ์ดที่ใช้สำหรับสาย Massacre นะครับ คือสาย skill สี่นะครับ ให้เปลี่ยนมาใช้อันนี้แทนนะฮะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากถึงผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับ ที่สนใจ Gley นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสไปที่ตัว Reactor ก่อนนะครับ ตัว Reactor ของเราเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดทุกคนจะโฟกัสไปทางสายปืนอย่างเดียวนะครับ คือไม่ได้เล่นสาย Massacre เลยนะครับ ให้ทุกคนน่ะพยายามหา Reactor ที่มันบวก skill cooldown อย่างน้อยสีม่วงนะครับ skill cooldown และ skill duration นะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้หา สอง อันนี้ ถ้าไม่ได้อย่างน้อยขอให้ได้ skill cooldown นะครับ พอดีว่ามีคนถามผมมาเยอะมากเลยว่าทำไมกด skill สามแล้ว มันถึงขาดตอน มันถึงขาดช่วง มันถึงไม่ต่อเนื่องเหมือนของผมนะครับ อันนี้ผมก็จะตอบอีกทีหนึ่งชัดๆเลยว่าให้ทุกคนหา ตัว Reactor ที่เป็น skill cooldown นะครับ แล้วก็ในชนิดของ Reactor ของสายยิงปืนนะครับ จะใช้ธาตุอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายฟ้า น้ำแข็งหรืออะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเราใช้ปืน damage ของเราอยู่ที่ปืน damage ของเราไม่ได้อยู่ที่ skill นะครับ ให้หาตัว skill cooldown ให้ได้นะครับ อันนี้ และในส่วน Reactor สำหรับสาย Massacre ก็คือสาย skill สี่นะครับ เราจะต้องหาปืน Python นะครับ ปืนที่สามารถใช้ skill สี่ได้จะมี Python Thundercade Eternal Willpower นะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คือหา Python ครับ Python นี่คือที่สุดของ Gley Massacre นะครับ และจะต้องหา None Attribute บวก Dimension นะครับ ในส่วนของ Skill Power ส่วน Substat นะครับ สีม่วงขึ้นไปคือ Skill Cooldown และ โบนัส Damage versus Colossus นะครับ หรือ Skill Cooldown None Attribute นะครับ ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดอยากได้ Min Max ก็คือแบบสุดเลยก็คือ Skill Cooldown และ Bonus Damage versus Colossus นะครับ ในส่วนของ External Component นะครับ เราจะใช้เซต Annihilation นะครับ ที่ drop กับบอส Devourer นะครับ อันนี้ก็เวลาเราใส่ครบ สี่ เซตเลยอ่ะ เราจะได้ Firearm Attack ขึ้นมา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือความแรงของปืนนะครับ เอฟเฟกต์นี้จะติดก็ต่อเมื่อเลือดของเรานั้นต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลอดเลือดนะครับ โอเคครับทุกคนผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของปืน Executor นะครับ ปืนลูกซอง Meta ใหม่นะครับสำหรับ Gley และ Descendant ตัวอื่นนะครับ อันนี้ก็เราผ่าน Subscribe มา หนึ่งพัน เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอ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 บคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ Support Channel ของผมนะครับ ในส่วนของ Ajax นะครับ อันนี้ผมหลายรอบแล้วที่ผมพูดนะ ผมจะทำผมจะทำผมไม่ได้ทำสักที Ajax นี้ผมจะขอเป็นอตอนที่ Ajax Rework แล้วกันครับ เพราะว่าผมยังไม่อยากเสียตัว Energy Activator และ Crystallization นะครับ รอ Rework เลยนะครับ ในส่วนของ Freyna อีกตัวหนึ่ง อันนี้ผมก็จะรอ Rework เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็น Freyna ที่ผมทำไว้ก็คือแบบเล่นขำ
Oh, my beloved daughter Daya,
ๆนะฮะ อันนี้ผมก็ใส่ Energy Activator ไปแล้วเรียบร้อย อันนี้ผมไว้ใช้สำหรับเล่นขำๆ เล่นแบบลองดูนะครับ ว่าเฟน่านั้นเวลาเราจัด skill เราบิวเนี่ย เราจะต้องไปแนวทางไหนบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของเฟน่าที่ผมลองทำดูเล่นๆนะครับ อันนี้ผมจะไม่แนะนำให้ทุกคนยัด Energy Activator ตอนนี้นะครับ ในส่วนของเฟน่ารอวันที่ สิบ เดือน สิบ นะครับ เฟน่าจะโดน rework นะฮะ โอเคครับ ผมก็พูดมากพอสมควรและท้ายคลิป หากชอบหรือยังไงก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปด้วยนะครับ และในส่วนของ Discord นะครับ Discord นี้ผมจะมีทั้งหมดด้วยกัน สอง ห้องนะครับ จะมี ของผม หนึ่ง อัน แล้วก็ของคุณเพิร์ดแลบอีก หนึ่ง อันนะครับ สามารถกดเข้ามาแล้วก็มาร่วมเล่นด้วยกันได้นะครับ มาชวนผมเล่นได้นะครับ ผมก็จะวนๆอยู่ทั้งสอง Discord เลยนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปแล้วกด เข้าไปจอยห้องมาเล่นด้วยกันได้เลยนะฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปถัดไปนะฮะ บ๊ายบายครับ
Run away, out of time, find a place where I can never hide. I won't change or even try. Let it burn, I'll never be coming back.